ดีครับ
พูดดัง
วันนี้จะให้ ไป ไปให้อาหารปลาครับ
ๆตามมาเลยครับ
ตามมาเลยครับ
โบกมือมากะ
อีอี
ไป ไป ไปกันเลย ไปกันเลยอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ย สะพานนี้คันมาตุกแล้วเนี่ย สะพานนี้คันมาตุกแล้ว
อุ้ยใครไม่รู้
อุ้ย
เอาใกล้ๆให้ได้ยินเสียงใกล้ๆ โอ้ มีหมูด้วยนะนู่นน่ะ อยู่แถวคูโบต้าปุ่นเนาะ รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ เออเดินหลังสะพานเออเออเออ
เรา
น้องโซเมตอยากให้ตรงไหนครับ อยากให้ปลาตรงไหนครับ
ไปไกลๆนู่น
มาตรงนี้เลยครับ ดูปลาครับ ปลาเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ โอ้โห
มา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 
โอ้โห มาแล้ว
อย่าไปใกล้ ยืนนี่ เออยืนนี่อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้
เอา มาแล้วครับ
ถอกน้อยเดี๋ยวปอนะ เอาปุ่นลอกไว้เอา ถอกน้อยเดี๋ยวน้อยๆถอกกำน้อย ถอกกำน้อยมันนี้คือกำนัก เอาพอก่อนค่ะ ถอกกำน้อยถอกกำน้อยเออถอกแฮม
โอ้
ถอกกำห้าเม็ดปอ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  ยืนให้ค่ะ ถอกเลย
ทำไมผมวางไว้วะ แมว
อ่ะ ถอกเลย
กินหรือยังครับ
ถอกกำน้อย
ยังไม่อิ่มครับ ตามมาครับ ให้ให้ทางนู้นด้วยครับ เดินไปครับ ให้ทางที่โค้งโน้นครับ สะพานโค้งโน้นครับ อยากให้ตรงไหนก็ให้ครับ ชี้ให้พ่อดูด้วยครับ จะให้ตรงไหนครับ เอาตัวให้ตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้ดีกว่า นี่ เอาให้แล้วครับ
ตรงไหนอะ
อ่า เอาให้แล้วครับ
ท้องท้องนิดหน่อยท้องนิดหน่อยกันเออ
อืม
มายัง เอาแฮมน้อยอะ มาเหรอ
มาแล้วครับ โอ้โห ปลาอะไรครับ รอก่อนครับ
ไปไปตรงสะพานนู่นอยู่นะ
โอ้นี่ปลาดุกนะครับ หรือว่าปลาอะไรครับ โอ้โห
ปอแล้วปอแล้วเมตรไปปุ่นอยู่
โอ้โห เยอะแยะแล้วครับ ไปไปที่ร่มๆครับ ร้อนครับ ทับทิมก็มีนะครับ ปลานิลก็มี
เอาแล้วให้ตรงนี้มีก็ตรงนี้มีก็สะพานนี่ อุ้ย
ล่มๆครับ นี่ครับโซเมต ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ
เอาเอาเลย
ตรงนี้นะครับ เออ นี่ เอาครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วลอยมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าให้ตรงนี้นะครับ
มีจะบอกอ่ะ
อืม โอ้โห โอ้โห
ทำเชียงใครให้
เสียงเด็กให้ครับ ร้องไห้ เอาอีกครับ เทอีกครับ โอ้โห
มากินมันดิ ว่ายมาแค่นี้
เจเมดกินไหม กินไหมครับ
เดี๋ยวไปเอาใหม่
โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว อาเทหมดเลย เอาเมเทหมด เอาจะไปเทที่โน้น
ไปแล้วตะปุ่นอ่ะ ซึ่งนี่ปอละหลงไปปุ่นไปละ
เอาเท เท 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 เท
หมู
นี่มา มาแล้ว เอา เอาสวัสดีครับผู้ชมก่อนครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย